สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้ยินนะครับได้ยินไหมครับผมไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมอาจจะคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะยากลำบากพอสมควรนะครับในการเคลื่อนตัวกับม็อบ แล้วก็ตอนนี้ถึงบริเวณหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเรา เข้าไป ใกล้ๆนะครับตรงนี้เป็นรถของบก.ลายจุดนะครับ เข้าไปจอดด้านหน้านะเดี๋ยวพี่ลงไปเดิน โอเค ก็เดี๋ยวผมพาลงไปเดินนะครับตรงบริเวณหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นนี่คือพรรคพลังประชารัฐ ตรงบริเวณถนนรัชดาภิเษกนะครับแล้วก็ตอนนี้ขบวนของ Car Mob เนี่ยเดินทางมาถึงตรงบริเวณหน้าพรรคเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ออกมาจากพรรค ภูมิใจไทยตรงบริเวณแถวๆบางเขนนี่นะครับ ตอนนี้ขบวนที่เป็นรถจักรยานยนต์ก็เดินทางมาถึงหน้าพรรคพลังประชารัฐและกำลังเริ่มต้นทำกิจกรรมนะครับในการบีบแตรแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้านะครับว่า มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็เป็นการนำผงแป้งมาโปรยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ผมผมไม่มีจดหมายถึงพรรคพลังประชารัฐนะครับแต่ว่าได้เอา เอาแป้งมันนะครับมามอบให้นะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า
เพื่อเป็นสัญลักษณ์
เพื่อเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเป็นเป็นเป็นพรรคการเป็นพรรค เอ่อเป็นพรรคแกนนำ ซึ่งมีภาพลักษณ์ซึ่งเป็นข้อครหา นะครับต่อสังคมและประชาคมโลกนะไม่เฉพาะกับสังคมไทย เป็นเป็นข้อกังขาไปถึงประชาคมโลก ไม่ไม่มีความภาคไม่มีสถานะที่จะสร้างเหมือนมีมีความภาคภาคภูมิใจที่จะเป็นตัวแทนนะครับในฐานะของพรรครัฐบาลแกนนำรัฐบาล ผมหวังว่าพรรคพรรคนี้ควรจะพิจารณา ตัวบุคคลนะครับทั้งระดับหัวหน้าพรรค ทั้งพรรคก็ทั้งเลขาธิการพรรคครับให้พิจารณาว่าถ้าคุณยังอยู่ในพรรคการเมืองนี้เป็นพรรคการเมืองที่ไม่ ไม่สมไม่สมศักดิ์ศรีครับโอเคครับเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ลบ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 
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ก็มีการ โปรยแป้งนะครับเพื่อแสดงสัญลักษณ์ตรงบริเวณหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็ ตอนนี้หลายคนก็ สื่อมวลชนหลายคนก็โดนแป้งเป็นตามๆกันนะครับก็เป็น <laughs> สัญลักษณ์นะครับ ที่บริเวณหน้าพรรค
มันคือแป้งใช่ไหมครับ ข่าวนี่ชอบแป้งใช่ไหมครับ
คุณผู้ชมครับก็ นี่ฮะหลังจากที่กิจกรรม Car Mob ออกมาจาก <laughs> พรรค ภูมิใจไทยมายังพรรค พลังประชารัฐนะครับก็มีการทำกิจกรรมโปรยแป้ง ที่บริเวณหน้าพรรคนะครับโดยที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ มา ดูแล ความปลอดภัยนะครับ ถ้าให้ดู บรรยากาศเวลานี้นะครับ เราก็ จะเห็นว่านี่ฮะมีแป้งที่อยู่บริเวณหน้าพรรคนะครับ หลายคนไม่ทันได้เตรียมตัวนะครับอยู่ ใต้ลมนะครับ ก็จะโดนแป้ง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับเมื่อสักครู่ผมอยู่ใต้ลมนะครับคุณผู้ชม ก็คือเราก็จะโดนแป้งไปด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศการทำกิจกรรมที่บริเวณหน้าพรรคพลังประชารัฐหลังจากที่ ออกมาจาก พรรคภูมิใจไทย ก็เดี๋ยว คิดว่าน่าจะไปตรงพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับ เป็นอีกหนึ่งพรรคร่วมรัฐบาล ขณะที่วันนี้ที่ทำการของพรรค พลังประชารัฐเองก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาดูแลความเรียบร้อย แม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะครับวันนี้ที่ทำการพรรคก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมา ดูแลนะครับ เดี๋ยวเราถอยออกไปดูนะตอนนี้เข้าใจว่าขบวน เคลื่อนออกไปแล้วนะครับหลังจากที่ เมื่อสักครู่ก็ ออกมาจากพรรคภูมิใจไทยและมาทำกิจกรรมตรงบริเวณ หน้าพรรคพลังประชารัฐ และกำลังจะเคลื่อนไปยังพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าอ่า เข้าใจว่าจะ ไปที่ราชประสงค์เลยนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ผมได้ยินรถเครื่องเสียงประกาศว่าจะไป ยังจุดต่อไปก็คือตรงราชประสงค์นะครับเดี๋ยวผมเดินออกไปดูนิดหนึ่ง ขออนุญาตปัดแป้งนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตปัดแป้งนิดหนึ่งนะครับ ก็ <laughs> นี่ฮะ ตอนนี้ขบวนเข้าใจว่าจะเคลื่อนไปยัง ราชประสงค์นะครับ ก็ ให้ดู นะครับ ตอนนี้ก็ขบวนเคลื่อนไปยัง แยกราชประสงค์นะครับ วันนี้ตั้งแต่จุดแรกก็คืออนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะครับวนไปทางถนนอรุณอมรินทร์แล้วก็ กลับมาที่สะพานผ่านฟ้านะครับไปยังพรรคประชาธิปัตย์ หลังจากนั้นไปที่พรรคภูมิใจไทยนะครับและ มายัง พรรค แกนของรัฐบาลก็คือพรรคพลังประชารัฐ ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับบริเวณหน้าพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ก็ มีแป้งนะครับโปรยอยู่บริเวณหน้าพรรคขณะที่ด้านในก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาดูแล ความเรียบร้อยบริเวณที่ทำการพรรคนะครับ ตอนนี้ก็ขบวนน่าจะใกล้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอรอขบวนหมดแล้วก็สรุปเดี๋ยวเราตามไปที่แยกราชประสงค์กันต่อนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมสรุปตรงบริเวณหน้าพรรคกันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหลังตอนนี้นะครับก็ ขบวนกำลังมุ่งหน้าไปยังถนนรัชดานะครับฝั่งถนนรัชดาเพื่อที่จะ ไปยังแยกราชประสงค์นะครับแล้วก็ ก็น่าจะสิ้นสุดกิจกรรมวันนี้ที่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับคุณผู้ชมครับบริเวณด้านหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่นะครับก็มีการโปรยแป้งเพื่อทำกิจกรรมของทาง กลุ่ม Car Mob นะครับวันนี้กลุ่ม Car Mob เริ่มต้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับและเดินทางไปยังพรรค ร่วมรัฐบาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่เป็นพรรคแรกที่ทางกลุ่ม Car Mob เดินทางไปและไปยังพรรคภูมิใจไทยจนกระทั่งพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนหลักของ รัฐบาลนะครับก็มีการโปรยแป้งเป็นสัญลักษณ์และกำลังมุ่งหน้าไปยังแยกราชประสงค์นะครับ ถ้ามีความคืบหน้าหรือมีความเคลื่อนไหวนะครับเราจะกลับมารายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับก็ให้เห็นบรรยากาศประมาณนี้ส่วนการประมวลภาพทั้งหมดนะครับเราจะลงหลังจากกิจกรรมสิ้นสุดลงเลยอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม The Standard นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ